Good afternoon, everybody. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you. Sit down.
Thank you, teacher.
โอเค อ้าว วันนี้เราเอาก่อนอื่นก่อนที่จะเริ่มเรียนครูถามก่อน นักเรียนรู้จักคำว่า noun ไหม Noun แปลว่าอะไร คำนาม คำนาม เอาภาษาไทยก่อน มีอะไรบ้างที่เรารู้จัก
คนสัตว์สิ่งของสถานที่
คนสัตว์สิ่งของสถานที่อย่างเช่น
Cat.
Cat.
Snake.
Snake.
Dog.
Dog.
Cat.
Cat.
Cat. Duck.
Duck. Bird. Bird. โอเคคำนามเหล่านี้เราเรียกที่นักเรียนพูดมาทุกคนเนี่ยที่หนูพูดมาทุกคนเนี่ยเราเรียกว่า singular noun.